เรียบร้อยแล้ว มันเป็นห้องแบบ อ้าว อ้าวอ๋อโอเคฮะบัก มีความดูดีแปลกๆ เหมือนเกม Portal 2เลยอ่ะ คือตอนแรกมันเป็นด่านลาวาใช่ไหมบริเวณเบื้องล่างอะไรเงี้ย แล้วข้างบนมันก็จะเป็นแบบห้องที่แบบมีความแบบไฮเทคอะไรเงี้ยนะ แล้วเขาเขียนป้ายว่าอะไรผมลืมอ่าน ไปเปิดสวิตช์ทั้ง 2 อัน โอเคได้ฮะ ซึ่งสวิตช์ทั้ง 2 อันก็น่าจะอยู่ตรงนู้นมั้ง โอเคครับดังนั้นฮะ เรามาตรงนี้แล้วก็วิ่ง วิ่ง วิ่ง อ้าว เลยไป
อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กำลังใจช่องเราด้วยนะครับ
ความรักของเรา
Tackle vs Tae
มันจะดีได้เหมือนเดิมไม่รู้ต้องทำยังไง
EP 13
แท็ก
ก็เพราะรักจึงยอม เปลี่ยนแปลงให้เธอพอใจ
แบบเข้าใจไหมลูกในเอ็นคือเราไม่ค่อยพกไม้ไปอยู่แล้วดังนั้นเอาไม้แบกไม้ไปในนู่นเลยเข้าใจป่ะโอเค เรากลับมาเป็นที่เรียบร้อยฮะเราได้แบกไม้มาจุ๊บจุ๊บจุ๊บเนี่ยเราได้แบกไม้มาเป็นที่เรียบร้อยฮะเราทำ crafting table เลย โอ้โหเลย ผมมีวิธีแก้ไขฮะ เราต้องการ Ender Pearl ก่อนมันเป็นไอเทมพิเศษโอเคป่ะไอเทมนี้เนี่ยฮะ ระบบเสริมของผมนะฮะไม่ครับผมไปทำไม่ได้ นี่ฮะ มีไอเทม Shut Up Enderman อยู่ฮะ ก็คือทำให้ Enderman เนี่ยมันหุบปาก คือแบบเข้าใจไหมมันหนวกหูมากเลย ผมขออนุญาตทำ
เต้
เนิ่นนานเท่าไร
โอ้ smell like shit <laughs> เอาละขอสวัสดีทุกคนกันเลยนะฮะ วันนี้ผมก็มีของเล่นใหม่มาอีกแล้วนะครับผม ส่งไปรษณีย์มาถึงใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาแกะออกจากกล่องกัน ดูซิว่าด้านในนี้จะมีอะไรไปดูกัน แกะทีนี้แบบกล่องแบบใช้งานไม่ได้อีกเลย กล่องห้างเลยทีเดียว โอเค หมดแล้วนะฮะในนี้ ทิ้งไปโอเคแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ใช่แล้วครับทุกคนในวันนี้ผมก็มีถุงตดอยู่จำนวน 100 ถุงนะครับผม เต็มไปหมดเลย ก็ใช่แล้วครับ
แท็ก
ก็เพราะรักจึงยอม เปลี่ยนแปลงให้เธอพอใจ
ขอในครีเอทีฟอะฮะลองไปหาดูฮะไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นฮะโอเค เรามาเก็บไข่เต่าแป๊บหนึ่งนะฮะคือตรงนี้ไข่เต่าอยู่ที่เรายังไม่ได้เก็บฮะเก็บไข่เต่าแป๊บหนึ่งโอเค โอเคนะแล้วก็ตรงนี้อีกตึ๊บหนึ่งตรงนี้อีกตึ๊บหนึ่งโอเคฮะแล้วก็ตรงนี้เต่ามันจะซ้อนกันไปถึงไหนเลยโอเคฮะหมดยังหมดยังหมดยังป้าโอ้โหออกไข่เพิ่มอีกแล้ว โอเคฮะก็รอให้เต่ามันออกไข่ไปก่อนแล้วกันโอเคเรามาเอากระจกแป๊บหนึ่งแล้วกันฮะกระจกก็
เต้
เนิ่นนานเท่าไร
วัน100ถุงพร้อมๆกันนะฮะ ดูซิว่ากลิ่นมันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ โอ้โหระเบิดหน้าบ้านตัวเองเลย ดูซิว่าบ้านผมจะเต็มไปด้วยกลิ่นตรดไหมนะฮะ ไปดูกัน วิธีใช้มันเนี่ยต้องทำยังไงล่ะครับ ก็คือต้องบีบใช่ไหมบีบโอ้โหบีบแล้วบีบแล้วโอ้ยไปแล้วเว้ยเฮ้ย จากบนโต๊ะนั่นนะครับทุกคนนี่นะโอ้โห กินเหมือนขี้เลย ไหนๆลองอีกครั้งหนึ่งให้ทุกคนดูแบบกันชัดๆนะฮะอ่ะผมจะบีบให้แตกนะครับแล้วก็ดูอีกครั้งหนึ่งนะ
แท็ก
ก็เพราะรักจึงยอมเปลี่ยนแปลงให้เธอพอใจ
เรียบร้อยแล้ว มันเป็นห้องแบบ อืม อ้าว อ้าวอ๋อโอเคครับบัก มีความดูดีแปลกๆ เหมือนเกม Portal 2เลยอ่ะ คือตอนแรกมันเป็นด่านลาวาใช่ไหมบริเวณเบื้องล่างอะไรเงี้ย แล้วข้างบนมันก็จะเป็นแบบห้องที่แบบมีความแบบไฮเทคอะไรเงี้ยนะ แล้วเขาเขียนป้ายว่าอะไรผมลืมอ่าน ไปเปิดสวิตช์ทั้ง2อัน โอเคได้ฮะ ซึ่งสวิตช์ทั้ง2อันก็น่าจะอยู่ตรงนู้นมั้ง โอเคครับดังนั้นฮะ เรามาตรงนี้แล้วก็วิ่ง วิ่ง วิ่ง อ้าว เลยไป
เต้
เนิ่นนานเท่าไร
ไหนที่แบบโดนน้ำแช่น้ำนานพอแล้วนะมันก็จะแบบอิ่มตัวนะฮะแบบมันดูดน้ำเข้าไปแล้วนะมันก็จะตกลงไปด้านล่างนะครับผมส่วนมาม่าไหนที่เพิ่งใส่ลงไปมันจะลอยอยู่นะโอเคครับทุกคนจากนั้นนะฮะผมก็จะปล่อยทิ้งไว้นะครับให้เส้นมันดูดน้ำได้แบบเต็มที่ก่อนนะแล้วจากนั้นเราก็ให้มาเล่นในสระนี้กันนะฮะโอเคจัดไปเนี่ยนะครับทุกคนเส้นมาม่าแต่ก่อนเป็นแข็งๆนะตอนนี้ก็เป็นอ่อนๆแล้วนะฮะโอเคก็รอต่อไปนะครับเนี่ยเฮ้ยเริ่มกลายเป็นเส้นแล้วเดี๋ยวๆอ่อนๆแล้วโอเคแล้วผมก็ได้ทิ้งไว้ประมาณ10 กว่านาทีได้แล้วนะฮะตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าจะพอ
แท็ก
ก็เพราะรักจึงยอมเปลี่ยนแปลงให้เธอพอใจ
ได้ทุเรศสุดๆใน3โลกเลยอะวิ่งกินชาเย็นใครชอบกินชานมบ้างล่ะโอเคเดี๋ยวขอไก่ย่างวิ่งอีกนิดนึงแล้วกัน1 2 3จะมาจุกกันชั่ว โอ้ โอ้รอดได้ไงก็ไม่รู้โอเคฮะ แล้วนี่ผมไปโดนอีโมจิอะไรไม่รู้ตรงนี้นิดนึงได้ชานมกินระหว่าง วิ่งวิ่งน่าจะดึงอะไรโอเคสุดเฮ้ยเดี๋ยว จะไปไหนมันต้องไปข้างหน้า มันจะวิ่งเราจะวิ่งเข้ากำแพงทำเพื่ออะไรเนี่ย อะไรฮะกลับมาเจอป้า
เต้
เนิ่นนานเท่าไร
ทุกคนดูนี่สุดยอดเลยเดี๋ยวผมจะพยายามเอามาม่านะฮะมาแบบใส่ตามตัวนะครับให้กลายเป็นแบบสาหร่ายนะทุกคนเนาะสาหร่ายนั่นนี่สิตาเชื้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะทุกคนครับเวลาผมนั่งอยู่ในสระใช่ไหมดูดิแบบมันไม่เห็นกางเกงผมเลยนะครับไม่เห็นขาผมเลยนะโอเคแล้วผมลองเอาขาขึ้นนะฮะกางเกงขึ้นนะครับว้าวดูดิทุกคนโอ้โห มันเกาะแบบเป็นสาหร่ายเกาะเต็มขาเลยนะครับว้าว ดูดิผมรู้สึกว่าเวลาไปวางไว้
แท็ก
ก็เพราะรักจึงยอมเปลี่ยนแปลงให้เธอพอใจ
เรามีความชั่วมาก ไม่ต้องไปกระโดดอะไรยาก คือมันยากเกินไปอะผมขอตรงนี้แล้วกันฮะ เออ ถ้าเกิดสมมติใครที่แบบจะ hardcore ก็กระโดดตรงนั้นก็ได้อะแล้วแต่ว่าผมไม่เอาแล้ว no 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 นะอัมจักกำจะนูนนานิเออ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 เราไม่ควรกำมิกกำเมียนเราควรจะขี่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 ท่อ เออโอเค
เต้
เนิ่นนานเท่าไร
ได้ทำไงดีก็หักสิครับรออะไรนี่ใส่ได้แล้วใช่ไหมนี่ เอาอีกซองนะอีกซองเลยอีกซองครับ ทิ้งออกมาเลย นี่จากนั้นก็ทำแบบเดิมครับหักออกมาเลยหักแล้วก็ใส่ลงไปหักแล้วก็ใส่ลงไปหักแล้วก็ใส่ลงไปโอ้โหทุกคนดูดิแบบเต็มพอดีเลยจากนั้นก็น้ำร้อนที่ผมเตรียมเอาไว้ขึ้นมาแล้วก็เทใส่ลงไปเลยนี่ โอเคก็ได้ใส่น้ำร้อนลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้นก็รอให้มันลวกเส้นจะคู่
รู้ว่าเธอต้องพบเจอใคร